สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ จะพามาดูเด็กๆนะคะ จะพามาดูน้องนำโชคแสดงความสามารถอะไรนะคะ นี่นะคะ ตื่นเช้ามาพ่อควานก็จะล้างหน้าให้กับช้างทุกเชือกนะคะ นี่ก็จะล้างหน้าให้กับ น้องยาย่า แล้วก็ล้างหน้าให้กับ น้องนำโชคของเรานะคะ วันนี้พ่อควานจะมาทำอะไรคะ
วันนี้แหละครับพ่อควานก็จะมา <coughs> แสดงความสามารถนะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูความสามารถความสำเร็จของน้องนำโชคนะครับ อีกขั้นตอนนะครับ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ผม
นี่จะมาแสดงท่าอะไรเอ่ย
เดี๋ยวก็ ก็ลุ้นกันครับ
ลุ้นกันนะคะ
ครับผมก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นนะครับ ของน้องนะครับ ที่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ สนับสนุนการเข้าโรงเรียนของน้อง ที่ช่วยส่งมอบกำลังใจส่งมอบคะแนนให้กับน้องนะครับ เพื่อมีกล้วยไว้ใช้ในการฝึกในการสอนน้องเนาะ แบบเราจะไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ ผมใช้กล้วยล่อแล้วก็ตบเขาตบหัวเขาอย่างนี้ เขาจะได้จำนะครับ ผม
ค่ะ
เขาทำในในในขณะที่เขาทำถูกเราให้กล้วยกินเขาก็จะซึมซับว่าโอ้ทำแบบนี้เขาทำถูกแล้วเขาต้องได้การตอบแทนด้วยการกินกล้วย ก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับ ที่สนับสนุนน้องนะครับ ผม
อ่าเราจะมาแสดง
มาดูความสำเร็จของ
ท่าอะไรวันนี้
ท้าบ๊ายบายครับ
ท่าบ๊ายบายพ่อควานฝึกกับครูกี่วันเนี่ย
ใช่ ครูฝึกครับ ฝึกกับครูฝึกประมาณเข้าสี่วันนะครับ
สี่วันอะ
สี่วันก็วันนี้ก็ทำได้เลยคล่องเลย ตอนเช้าพ่อควานก็ลองมา test ซ้อมดูก็ทำได้นะครับ ผมบ๊ายบายได้ เดี๋ยววันนี้เราจะ
นี่นะคะ
บ๊ายบายให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
วันนี้เราจะเอาความสำเร็จมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ส่งคะแนนส่งกำลังใจมาให้น้องนำโชคนะคะ นี่ลูกของท่านก็ฝึกสำเร็จแล้วสี่วันนั้นที่แม่ขวัญไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เราจะเอาความสำเร็จมาให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูนะอ่ะมา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย
เอฟ ซี ให้ดูหน่อยแล้วบ๊ายบายเออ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 
ไหนบ๊ายบายยังไงไหน <laughs> บ๊ายบายก่อนลูก
อ่ะบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี หน่อยแล้วคุณทุกอ่ะบ๊ายบายเออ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 บ๊ายบายหน่อยเออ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 บ๊ายบายไหมครับบ๊ายบายบ๊ายบายเออเออ
ท่านี้ฝึกยากมากเลยนะคะ สามวันนะคะสี่วันถึงจะฝึกได้ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เก่งมากเลยนะคะ พ่อควานก็จะให้กินกล้วยนะคะเป็นการตอบแทน
อ่ะบ๊ายบายหน่อยน้องโชคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแล้วเออ เออบ๊ายบายเออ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 ดูลูกชายนะครับดูลูกชายนะครับบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆคุณซุงบ๊ายบายดีบ๊ายบายเออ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  นี่นะครับน่ารักมากเลยนะครับเอามาสู้บ๊ายบายดีๆสู้เอาบ๊ายบายดีๆ มามามาสู้กันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนน้ำโชคสู้บ๊ายบายเออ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 แล้วก็จะได้อีกท่านะครับผม
ท่าอะไรคะพ่อควาน
อีกท่าที่เราได้ฟลุกๆมานะครับ เป็นท่างัดทางงัดนะครับงัดทางงัดทางงัดทางงัดลักษณะนี้นะครับก็ดูนะครับ
<laughs> ให้ดูนะคะนำโชคทำเป็นไหมเนี่ย
ถอยถอยก่อนน้ำโชคก่อนถอยถอยมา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  เอามาซูม
ท่านี้ฝึกยากมากเลย
งัดมางัดงัดอ่ะงัดไปงัดอ่ะ งัดอ่ะงัดดีๆงัดดีๆยกดีๆยกดีๆ
<laughs> เก่งมากเลย
งัดดีๆดูงัดอ่ะดูงัดลงดูดีๆดูดีๆดู ดูงัดอ่ะงัดไปงัดอ่ะงัดจะลงงัดดีๆงัดอ่ะงัด งัดดีๆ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 งัด
นี่
เออยกดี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 ดูดีงัดดียกลงงัดไป
<laughs> ดูท่าบายบายน้อยๆอ่ะ มือน้อยๆอ่ะ น่ารักจังเลย
เก่งมากเลยครับ แค่นั้นนะครับ
อ่ะลองไปบายบายกับพี่ยาย่าสิอ่ะทำเป็นไหม
อ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายกับพี่ยาย่านะครับน้องโชค
มาดูกันว่าน้องนำโชคกับพี่ยาย่าคนไหนจะบายบายสวยกว่ากันนะคะ นี
เฮ้ย่มา
มาดูว่าสองพี่น้องนี้ใครจะบายบายสวยกว่ากันนะคะ
เอาดูมาฮะ
พี่ยังกินอยู่นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะพี่ๆเอฟซีนะคะ
อ่ะดูพี่ยาย่าก่อนนะครับยาย่าบ๊ายบายเลยยาย่าบนสูง
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
บ๊ายบายก่อนยาย่า เอาบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายเห็นไหมพี่ยาย่าบ๊ายบายนะครับเลยบ๊ายบายดีๆ
เห็นไหมพี่ยาย่าบายบายแล้ว น้ำโชคบายบายเป็นไหม
ไอ้ย่าบ๊ายบายดีๆบนสูงเนี่ยสูงใช่ไหมไอ้ย่าบนสูงก่อน ป้าเสียป้าป้าวางลง วางลง
<laughs>
อ่ะนำโชคบ๊ายบายก่อนสิ
อ่ะน้ำโชคบายบายบายบา
อ่ะบนสูง สูงโชคอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆอ่ะบ๊ายบายกันนะบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายก่อน
ย บายบายโชว์งวงบายบาย
บ๊ายบายเออ บ๊ายบายดีๆบ๊ายบายไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆยกมือด้วยเออบ๊ายบายเออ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 บ๊ายบายดีๆยกดีๆยกดีๆบ๊ายบายดีๆเออยกไป
บาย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  <laughs> นี่ต้องฝึกไปอีกนะคะ สักพักเพราะว่าตอนนี้ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้เนาะพ่อควานเนาะ
ครับผม
แต่ว่าต้องฝึกให้ได้ดีกว่านี้นะคะ โอ้
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนมันสูง
โอ้ทำอะไร
สูงมาบ๊ายบาย
ให้พี่ยาย่าบายบายด้วยพ่อ
บ๊ายบายย่ามันสูงไหมย่า สูงบ๊ายบายกันย่าบ๊ายบายกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสูงนี่บ๊ายบายดิดิบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันย่าบ๊ายเออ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 
บายบาย บาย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 
อ่ะน้ำโชคน้ำโชคจะยอมแพ้มันสูงเอาบ๊ายบายก่อนยกไปยกไปบ๊ายบาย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 ดิดิบ๊ายบาย บ๊ายบายดิดิสูงบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายยกเออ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 
<laughs> ดูพี่ก็จะเคาะน้อง
บ๊ายบายเออเออบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆเออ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 บ๊ายบายบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายเออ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 บ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆเจ้าบ๊ายบายดีๆมาเออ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 น่ารักมากเลยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เอาความสำเร็จมาฝากแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็น้องนำโชคก็ฝึกได้ท่าที่ ท่าที่เท่าไหร่ท่าที่สามนะพ่อ
ท่าที่สามครับ
ท่าที่สามท่า bye bye นะคะเหลืออีกสองท่านะคะ เราใช้ในการฝึกท่า bye bye นี้สี่วันนะคะ ป้าควานหมดกล้วยไปกี่เครือแล้วเนี่ย
โกหมดไปเยอะครับผม ประมาณเกือบยี่สิบเครือนะครับ
เกือบยี่สิบเครือเลย
สี่ห้าวันนี้
นี่นะคะ
ก็เราใช้ล่อเอาครับใช้ไม้อ่อนครับไม้อ่อนล่อเอา ทำเขาทำเขาทำได้อย่างเงี้ยก็ให้เขากินอย่างเงี้ยครับให้กินเรื่อยๆให้เขารู้ให้เขาซึมซับว่าเขาทำดีแล้วเขาได้กิน อ่ะเดี๋ยวมามาดูยายางยายางงัดส่งท้ายนะครับงัดส่งท้ายกับน้องโชค <coughs> เอา
พ่อควานก็ฝึกท่า bye bye แต่ได้ท่างัดทางงัดด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะ
เป็นความฉลาดของน้องนำโชคนะคะ
เอามาสูงยายาสูง อ่ะงัดงัดเจ็บลงนะเจ็บลง
งัดงัดงัดกันอ่ะ
เจ็บลงอ่ะเจ็บลงดิดิ อ่ะงัดงัดยายางัดงัดเยอะเยอะงัดเออเอองัดงัดเอองัดดีๆย่างัด
อ่ะนำโชคงัดยังไง
งัดงัดเออเอองัดยายางัดเออเออเออ
<laughs> ดูนำโชคก็ทำ
เออยางัดอ่ะ อ่ะโชคเจ็บลง เจ็บลงโชค เจ็บลงงัดดีๆงัดงัดงัดเอองัดดีๆเจ็บลงเจ็บลงดีๆเจ็บลงงัดเออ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 งัดดีๆเจ็บลงดีๆงัดดีๆเออยกเออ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 งัดดีๆโชคงัดยกเออเออเอองัดดีๆโชคโชคงัดดีๆงัดเออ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 เดี๋ยวงัดดีๆโชคงัดงัดดีๆงัดดีๆลงงัดดีๆเออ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 งัดดีๆงัดงัดดีๆ
นำโชคนี้ต้องฝึกอีกนานนะคะกว่าจะได้เหมือนพี่ยาย่าเนาะแต่ก็ถือว่าทำได้นะคะ
ยกเออเออเออดูครับ งัดดีๆยกเลยดังเลย เออ
อ่าเด็กๆ เดี๋ยวพ่อให้รางวัลนะลูก ดูเดี๋ยวย่า เธอนั่งท่าอะไรเนี่ย
เอา เอา
พ่อ
เอาครับ
พอได้แล้วลูกเหลือเจ็บขาลูกพอแล้วพอแล้วลูก
นี่ครับ ไปเออเออ เออ
พอแล้ว
เออ
พอแล้วลูกเหลือเจ็บขาลูก ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าบริหารงวงบริหารขานะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ เด็กๆของเราก็ต้องได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ เพื่อยืดเส้นยืดสายนะคะ
นี่นะครับน่ารักมากเลยนะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะพาเด็กๆของเราออกเดินอีกนะคะ เพื่อทำให้เขาได้ออกกำลังกายทำให้ขาไม่ยึดนะคะ ใช่ไหมพ่อควาน
ครับผม
นี่นะคะ
เดี๋ยวมามามา
ก็ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันให้กับ
ไอ้จุ๊บจุ๊บน้องมาสิเร็วนะจุ๊บจุ๊บบนสูง
เด็กๆของเรา
จุ๊บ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 ทางนี้ทางนี้
คิสคิสดิ
ทางนี้จุ๊บจุ๊บนะจุ๊บ
อืม
จุ๊บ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 น้องนะจุ๊บทางนี้จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้เคาะจุ๊บจุ๊บ
อ่าจุ๊บ จุ๊บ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 อ่ะมาเลยจุ๊บ จุ๊บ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 เลยจุ๊บอ่ะจุ๊บนะจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
นี่ไม่ยอมทำเลยจะเคาะน้อง
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยจุ๊บ อ่าจุ๊บจุ๊บ
อืมนั่นทำเป็นนี่
อ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ จุ๊บขอน้องอย่างเดียวเลย
<laughs> เคาะอย่างเดียวเลย <laughs>
ดูน้องจะจุ๊บอ่ะจุ๊บพ่อควานเนี่ยจุ๊บจุ๊บบนสูง สูงเงี้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะ จุ๊บดิสูงดิสูง
อาจุ๊บจุ๊บพ่อควานตอนเช้าอาจุ๊บรักพ่อลูกแสดงความรักกับพ่อลูก
จุ๊บ จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำโชคกันบ้างนะครับ
อ่า
น้ำโชคจุ๊บ น้ำโชคมาสูง จุ๊บ
จุ๊บพ่อลูกจุ๊บพ่อ
จุ๊บอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่บายบายจุ๊บพ่อลูก
จุ๊บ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 
จุ๊บ
จุ๊บ อ่าเก่งมากเลยครับ
อ่าเอ้ ยน่ารักมากเลย
ดูครับ ดูครับเออสวย
พ่อควานเปื้อนหมดเลย
ปะแป้งครับแป้งครับแป้ง โอ้โห เอา
นี่ก็เป็นความน่ารักของเด็กๆของเรานะคะ เด็กๆน่ารัก พ่อควานแม่ควานต้องดูแลใจใส่นะคะ
กินเนี่ย ขอบคุณครับ เอฟ ซี นะเร็วครับผมแล้วผมสูง ครับผมก่อนครับที่สวยก่อน
ครับ
ครับที่สวยก่อนมาสูงด้วยมือมือด้วยสูงครั
ครับ
บ ขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนน้องนะครับผม <coughs> สนับสนุนช่วยเหลือให้น้องได้เข้าโรงเรียนนะครับ <coughs> ถ้าอยากเห็นความสำเร็จของน้องก็ เอฟ ซี สามารถสนับสนุนช่วยค่าคะแนนเป็นการซื้อกล้วยนะครับเพื่อพ่อควานจะได้ซื้อกล้วยมาให้น้องเนาะ ก็สามารถสนับสนุนส่งคะแนนมาช่วยน้องได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากเห็นความสำเร็จของน้องโชคอีกขั้นนะครับเพื่อให้น้องได้มีวิชาติดตัวครับ น้องจะได้เก่งๆครับ
อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนลูก
ขอบคุณครับแล้วครับผมครับครับพี่สวยก่อนคุณสูงครับผมครับครับพี่สวยกันครับครับพี่สวย
ขอบคุณเอฟซีที่สนับสนุนผมนะคร
นะครับผมัก่อนครับพี่สวยก่อนครับครับพี่สวยครั
บ คร บ
บ
ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนน้องน้ำโชคนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ่า
ท่านได้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะคะ ก็ขอให้ท่านมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะคะ
อ่ะบนสูงอ่ะช่องงัดทั้งงัดก่อนสูงดีๆอ่ะตบท้ายทั้งงัดทั้งงัดงัดเลย
เราท้ายได้งัดทั้งงัดแล้วอะ
งัดอ่ะ งัดก่อนงัดงัดอ่ะยกอ่ะยกอ่ะยกยกอ่ะ งัดดีๆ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 งัดงัดยกไปยกเออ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 งัดดีๆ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 ล่ะงัดดีๆยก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 ดีๆยกดีๆงัดดีๆงัดงัดยกไปเออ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 
อ่าพอแล้วเดี๋ยวเจ็บขาลูกพอแล้วลูกค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผมแล้ว
bye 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 ก่อนอ่ะแล้วทำท่า bye bye ได้แล้ว bye bye ก่อนลูก
ครับสวยครับ
ขอบคุณค่ะ bye bye
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
bye bye อ่ะ bye bye ไหมลูก
บ๊ายบาย
bye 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 ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ